สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนชงโกโก้กันนะคะ ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่าโกโก้ที่ดีอะค่ะ จะต้องเป็นโกโก้ที่ละลายน้ำง่ายนะคะ เราเคยเห็นบางร้านใช่ไหมคะ ที่ชงตั้งนานคนตั้งนานโกโก้ก็ยังเป็นก้อนอันนั้นก็คือโกโก้ที่ไม่ได้คุณภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดโกโก้แท้โกโก้เกรดดีๆหน่อยเราคนไม่นานค่ะ มันก็จะละลายไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วสำหรับวัตถุดิบที่ลี่ใช้นะคะ ก็จะง่ายมากๆเลยค่ะใช้แค่นิดเดียวก็คือ อย่างแรกผงโกโก้นะคะ อย่างที่สอง นมข้นจืดทีพอตค่ะ ตัวที่สามนะคะ จะเป็นนมข้นหวานมะลิสูตรดั้งเดิมนะคะ แนะนำให้ซื้อแบบถุง สองกิโลกรัมจะถูกกว่าค่ะ หลังจากนั้นก็มีน้ำร้อน แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราจะตักผงโกโก้ที่สามช้อนชาแบบนี้นะคะ ช้อนชาพูนมานิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าช้อนชาพอดีไม่อร่อยค่ะ นะคะ ช้อนชาพูนมานิดนึงนะคะ สามช้อนชา หลังจากนั้นก็น้ำร้อน แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนโกโก้ให้ละลายก่อนนะคะ นี่ค่ะโกโก้ละลายแล้วเรียบร้อย จะบอกว่าโกโก้ละลายไวมากค่ะ คนแค่ประมาณเนี้ยยี่สิบทีละลายแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เติมนมข้นจืด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวานเราอย่าลืมกวาดนมข้นหวานออกมาให้หมดนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเรากวาดออกมาไม่หมดอะรสชาติมันจะไม่เท่ากันในแต่ละแก้ว หลังจากนั้นก็คนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าร้านไหนมีเครื่องตีฟองนมจะใช้เครื่องตีฟองนมช่วยได้นะคะ หลังจากชงเสร็จแล้วนะคะ เตรียมน้ำแข็งนะคะ แก้วนี้เป็นแก้ว สิบแปด ออนซ์ค่ะ สูตร สิบหก ออนซ์กับ สิบแปด ออนซ์ใช้ด้วยกันได้นะคะ เทโกโก้เกือบเต็มค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อยค่ะ ให้น้ำแข็งพูนแก้วแบบนี้นะคะ ปิดฝาเลยค่ะ แล้วเราก็เทส่วนที่เหลือลงไป เป็นไงคะโกโก้ อันนี้ก็คือสีจริงๆ ไม่ได้มีการปรับแต่งสีอะไรเลยนะคะ เข้มมาก
ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามได้เลยนะคะ แคปหน้าจอสูตรเอาไว้ได้เลยค่ะ